แอนโทนี บลิงเคน ซึ่ง พูดระหว่างอยู่ที่โซลของเกาหลีใต้ตอนนี้ไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วแต่ว่าที่เราจะให้ฟังเนี่ยอยู่ที่โซลของเกาหลีใต้บลิงเคนบอกอย่างนี้นะคะบอกว่าการที่ยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีรุกกลับเอาพื้นที่แคว้น เคิร์ชของรัสเซีย ให้มากขึ้น ไปอีกเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ส่งผล ต่อการเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้เดี๋ยวฟังเสียงบลิงเคนดูค่ะ
Position in Kursk is an important one because certainly it's something that would factor in to any negotiation that may come about in the coming year. I think it's going to be very, very important that if this gets to a point where there is negotiation and where there is eventually a ceasefire, it be done on the best possible terms and consistent with something that is both just and durable.
ก็ ชัดเจนนะคะชัดเจนแต่ว่าผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนวิเคราะห์ก็คือว่า2 อาทิตย์เนี่ย อีกงานที่ยูเครนต้องทำนอกเหนือจากจะไป ตอดเอาดินแดนของรัสเซียเพื่อมาเป็นข้อต่อรองในการขึ้นโต๊ะเจรจาแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ต้องไม่เสียพื้นที่เพิ่มนะไม่เสียพื้นที่เพิ่ม พื้นที่ที่พูดเนี่ยหมายถึงพื้นที่ของยูเครนเองก็คือในแคว้นดอนเนสนะ หลักๆก็คือว่า รัสเซียเนี่ย รุก แล้วก็ยึดพื้นที่ใน4แคว้นดอนเนสลูฮันซาโปริเซียเคอร์ซอน แต่ว่าในดอนเนสเนี่ยเป็นแนวที่มีการสู้รบหนักที่สุด แล้วยังเป็นพื้นที่หรือเป็นแคว้นที่ รัสเซียยังยึดได้ไม่ 100% นะเพราะฉะนั้นในช่วง1ปีที่ผ่านมาก็คือปี 2024 เนี่ยการต่อสู้ในแคว้นดอนเนสเนี่ยหนักมาก แล้วเมืองที่ เป็นแนวต่อสู้ที่หนักที่สุดในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาก็คือเมืองโปรคอฟนะฮะเมืองโปรคอฟนี่ก็ต้องถือว่าเป็นเมืองหน้าด่าน เพราะว่าถ้าเกิดยูเครนเสียเมืองนี้หมายความว่ารัสเซียจะเข้าใกล้ ครามาทอสนะแล้วก็จะยึดโดเนสได้ทั้งแคว้นแล้วก็จะไม่มีหลักประกันอะไรว่ารัสเซียจะหยุดแค่นั้นอาจจะรุกคืบต่อมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้น ยูเครนจะต้อง ทำยังไงก็ได้นะไม่ให้รัสเซียเนี่ย รุกคืบเข้ามา ในอัตราที่เร็ว มากกว่าที่เป็นอยู่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าในช่วงเกือบ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่รัสเซียเนี่ยรุกคืบได้เร็วมากก็คือช่วงต้นของสงคราม หลังจากนั้นก็ slow down นะก็คือลดอัตราการรุกคืบได้น้อยลงแล้วก็มันเหมือนกับถูก เขาเรียกว่าเป็น frozen conflict หรือว่า frozen war ก็คือสู้กันไปสู้กันมา รัสเซียยึดพื้นที่ได้แต่ว่าเปรียบเทียบกับกำลังที่เสียไปกับเวลาที่เสียไปเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่น้อยมากจนกระทั่งเมื่อ 4-5 เดือนที่ผ่านมาปรากฏว่าอัตราการรุกของรัสเซียเนี่ย มัน accelerate นะคะก็คือมันเร่งขึ้น กว่าในช่วง 6 เดือน 7 เดือนหรือ 8 เดือนก่อนหน้านั้นนะต้องบอกว่าในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียได้พื้นที่ของยูเครนในอัตราเร่งที่มากกว่าอัตราปกติก็เลยทำให้ยูเครนเนี่ยจะต้อง เรียกว่า เทกำลังนะเทกำลังมาเพื่อปกป้องจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างโปรคอฟนะเพราะเสียไม่ได้ อันนึงที่คนบอกว่าไปยึดแคว้นเคิร์ชของรัสเซียไว้เนี่ยก็เพื่อที่จะหลอกให้รัสเซียเนี่ยถ่ายกำลังไปที่นั่นแต่ไม่สำเร็จนะรัสเซียไม่ไปแล้วก็เอาทหารเกาหลีเหนือมาช่วยแทนตอนนี้โปรคอฟก็เลยเป็นจุดที่มีการปะทะกันลักษณะของการรบเนี่ยดุเดือดคล้ายๆกับที่บักหมุดนะคงจำบักหมุดได้บักหมุดนี่ก็เป็น เขาเรียกเครื่องบดเนื้อเลยนะทหารตายวันหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันฮะโปรคอฟเนี่ยเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางการทหารของยูเครนในดอนบัสก็คือภูมิภาคที่เป็นที่ตั้งของโดเนสก์กับลูฮันส์นะฮะตอนนี้ มีรายงานว่ายูเครนต้องรับมือกับการรุกของรัสเซีย ที่ เข้ามาในอัตราที่รุนแรงแล้วก็หนักหน่วงกว่าในช่วงตอนต้นของสงครามตอนนี้กองกำลังรัสเซียอยู่ที่ไหนอยู่ห่างจากถนนสายสำคัญที่มุ่งสู่เมืองโปรครอฟเพียง 1.6 กิโลเมตรเท่านั้นนะแล้วก็ตอนนี้เรียกได้ว่าอาจจะปิดล้อมเมืองไว้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก บล็อกเกอร์สายทหารของยูเครนก็รายงานว่าตอนนี้กองทัพยูเครนได้มีการตรึงกำลังแล้วก็ขุดสนามเพลาะที่แนวรบของโปรคอฟไปอย่างหนาแน่นนะฮะ ก็เป็น2สัปดาห์ที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องแบบ ฮึดนะ ให้แบบตัวเองได้เปรียบมากที่สุดนะทีนี้มันมีอีกอันหนึ่ง พอมันมีเดิมพันสูงนะพอมันมีเดิมพันสูงโดยเฉพาะกรณีของรัสเซียเนี่ยซึ่งหลายฝ่ายยังเดาท่าทีลำบากว่าประธานาธิบดีปูตินจะเอายังไงถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์ขอให้ขึ้นโต๊ะเจรจากับยูเครนยังเดายากนะยังเดายาก มันก็เลยมีความ เปราะบางเป็นพิเศษกับ2อาทิตย์ที่เหลืออยู่นะทีนี้มีประเด็นเรื่องของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไปให้สัมภาษณ์ กับสำนักข่าว Financial Times นะฮะ ส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์เนี่ยน่าสนใจมากบลิงเคนกังวล แล้วบอกว่าไม่ได้กังวลแค่ตัวรัฐมนตรีต่างประเทศคนเดียวนะฮะบลิงเคนที่ให้สัมภาษณ์กับ FT เนี่ยบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับแนวโน้มที่ประธานาธิบดีปูตินอาจจะเลือกใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตียูเครน โดยบลิงเคนมีการเปรียบเทียบความเป็นไปได้เป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์โดยระบุว่า ความน่าจะเป็นที่รัสเซียจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ ต่อยูเครนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 5 เมื่อปีที่แล้ว มาเป็นร้อยละ 15 ในขณะนี้ นะคะ ซึ่งก็เป็นการเพิ่มขึ้นที่ต้องบอกว่ามีนัยยะสำคัญ คือถ้าเกิดดูตัวเลขเนี่ยแน่นอนความเสี่ยงยังต่ำอยู่นะ แต่ว่าจาก 5 เป็น 15 เนี่ย ความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้น ต่อให้มันยังต่ำเนี่ยแต่มันเพิ่มขึ้นนะ และอีกอันหนึ่งก็คือความร้ายแรงของอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย การเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเนี่ย ก็ทำให้ สหรัฐเป็นกังวล ความเสี่ยงด้านนิวเคลียร์เกิดขึ้นจากอะไรถ้าเราดูปัจจัยมันจะมีปัจจัยหนึ่งที่ รัสเซียออกมาประกาศก่อนหน้านั้นว่านี่คือเส้นแดงนั่นก็คือการให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล ATACMS นะฮะตีเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยูเครนใช้โจมตี รัสเซียไป6ลูกนะ ATACMS นี่ก็เป็นขีปนาวุธพิสัยไกล305 กิโลเมตรนะคะยูเครนขออยากใช้มานานแล้วแต่สหรัฐไม่ยอมให้ใช้กลัวว่าจะไปปลุกให้รัสเซียโมโหแล้วก็ใช้อาวุธนิวเคลียร์ โต้กลับคืนมาแต่ว่าในที่สุดก็ยอมนะฮะยอมไปเพราะว่ายูเครนก็อธิบายบอกว่าถ้าไปโจมตีคลังอาวุธที่อยู่ในแผ่นดินรัสเซียไม่ได้เนี่ย ยูเครนต้อง แย่แน่ๆนะก็อนุมัติให้ใช้โดยประธานาธิบดีไบเดน อนุมัติให้ใช้ช่วงพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ความเสี่ยงของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียเพิ่มขึ้นจาก 5 เป็น 15% นะฮะ ซึ่ง การให้สัมภาษณ์ครั้งนี้นะอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่บลิงเคนพูดนอกเหนือจากความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นที่รัสเซียจะใช้อาวุธนิวเคลียร์แล้วเนี่ยยังพูดถึง solution หรือว่าทางออกด้วยบอกว่า มีอยู่ทางหนึ่งที่จะช่วยให้สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้น นั่นก็คือจีนต้องช่วยคุยกับรัสเซียบลิงเคนบอกว่าบทบาทของจีนเนี่ย มีเยอะนะคะแล้วจะ มีบทบาทในการปรามรัสเซียไม่ให้ก้าวข้ามขีดจำกัดการใช้นิวเคลียร์ โดยบลิงเคนบอกว่าทางการจีนเนี่ย ต้องห้ามปรามรัสเซียแบบตรงไปตรงมาเพื่อไม่ให้ รัสเซียใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตียูเครนนะเพราะฉะนั้น นี่คือ ความเสี่ยงที่เรายังต้องจับตามองอยู่นะเพราะว่าพอการเมืองของสหรัฐเปลี่ยนนโยบายของสหรัฐเปลี่ยนเนี่ย เขาเรียก dynamic หรือว่าความซับซ้อนของสงครามเนี่ยมันก็มีเพิ่มมากขึ้นนะก็ขอให้เป็นไปในทางที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดไม่ยุติเนี่ยกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนี่ยสงครามยูเครนก็จะขึ้นสู่ปีที่4ซึ่งไม่น่าเชื่อเนาะว่าไอ้สงครามสมัยใหม่เนี่ยมันจะลากยาวได้นานขนาดนี้นะแล้วก็ ถ้าเกิดมันไม่จบเนี่ย มันก็จะทำให้แถวบ้านเรามันจะยุ่งขึ้นน่ะเพราะว่าเกาหลีเหนือก็ประกาศเต็มตัวเนาะว่าจะช่วยรัสเซีย แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยบลิงเคนเพิ่งจะให้สัมภาษณ์เนี่ยพี่นาให้ดูแคปหน้าจอมาไม่ทันนะ เพิ่งจะให้สัมภาษณ์ว่า จาก CNN นะ Blinken warns Russia is close to sharing advanced satellite technology with North Korea คือรัสเซียกับเกาหลีเหนือเนี่ยไม่หยุดนะฮะไม่หยุดที่จะสานสัมพันธ์ความร่วมมือทางด้านความมั่นคงกันนะ แม้ ปัจจัยในสหรัฐจะเปลี่ยนก็ตามเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเสี่ยง พูดถึงเรื่องของเกาหลีเหนือแน่นอนว่า จำได้ไหมตอนที่เกาหลีเหนือส่งทหารของตัวเองไปที่ ยูเครนไปรัสเซียก่อนแล้วมารบในยูเครนเนี่ย ชาติที่โมโหมากที่สุดนี่คือเกาหลีใต้ เพราะว่า นี่คือความเสี่ยงที่เกาหลีใต้จะต้องรับในอนาคตเพราะว่าการส่งทหารเกาหลีเหนือไปช่วยรัสเซียเนี่ย เกิดขึ้นได้เนื่องจากข้อตกลงความมั่นคงที่รัสเซียทำกับเกาหลีเหนือ หลักๆนะหลักๆชัดๆง่ายๆเลยก็คือว่า สองชาติเนี่ยเขาทำข้อตกลงกันไว้เมื่อปีที่แล้วว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการความช่วยเหลือทางการทหารเนี่ยเราจะช่วยกัน นะ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดเกาหลีเหนือส่งทหารไปช่วยรัสเซียรบในสงครามยูเครนได้ถ้าเกิดเกาหลีเหนือ จะทำสงครามกับเกาหลีใต้รัสเซียก็จะช่วย นะอันนี้คือหลักการง่ายๆของการทำสัญญาด้านความมั่นคงก็เลยทำให้เกาหลีใต้ไม่พอใจมากนะแล้วก็ยุนซอกยอนประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ก็ออกมาประณามแล้วก็เรียกร้องนะฮะให้เกาหลีเหนือยุติการกระทำที่เป็นการขยายขอบเขตของสงครามแล้วก็ถึงขั้นขู่ด้วยนะคะบอกว่า ถ้าเกิดไม่เลิกเนี่ยเกาหลีใต้อาจจะพิจารณาส่งอาวุธให้กับยูเครนซึ่งเป็นสิ่งที่เกาหลีใต้หลีกเลี่ยงมาโดยตลอดนะคะ